เฮ้ยเอา Socialcam นะ
อืม
ตอนนี้อยู่ที่
เฮ้อไปละ
สระส่วนตัวอีกแล้ว
เฮ้อ
จะเอ๋ไข่มุกหันหน้ามาหน่อย วันนี้ เป็นวันหยุดเข้าพรรษาก็เลยมีเพื่อนๆอ่ะ มาว่ายน้ำกัน
เสาร์อาทิตย์ก็ได้มาแท็กกูนะ
อันนี้ชื่อใหม่ นี่ชื่อ
ชื่อเนยค่ะ
อันนี้ชื่อ หมาอ้วน แล้วก็พาหลานมาด้วย ชื่อโจ๊ก
ทำไมซื้อเลสีนี้มา
ก็
ทำไมเหรอ
เบถามว่าทำไมซื้อเลสีนี้มา ใครซื้อ
ซื้อสีส้มดีกว่า
คนนี้ซื้อ เห็นปะ
ชัดไปปะชัดไปปะ
อันนี้เบสเป็นเจ้าของมือถือ แอะพอละ ร้อนมาก
เดี๋ยวเด้
อ่ะ
กินไหม
รู้จักกันหมดแล้วแหละ
มึงกูไม่ค่อยเข้าใจเลยว่ากูหมุนยังไง
เฮ้ยดูบรรยากาศสระว่ายน้ำอยู่นี่ แม่งหมุนสามร้อยหกสิบองศา
ตายแล้วกูหมุนยังไงเนี่ย
ตอนนี้แดดร้อนมากก็เลยมาพัก นี่สระว่ายน้ำแล้วรอบสระว่ายน้ำก็จะเป็น
อ๋อ กูตั้งกล้องแล้วมันไอ้นี่เอง ตาม
รีสอร์ทแล้วก็รอบสระว่ายน้ำเป็นทุ่งนา นี่ไงล่ะ บรรยากาศดีปะ
ให้มันแน่นไง เดี๋ยวมัน
เพื่อนบอกว่าพอละพอละ ตอนนี้มันกำลังตั้งกล้องกันอยู่เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกัน
แต่ลูกปุ่ม
บ๊ายบาย
โอ้ยมันก็ยังตั้งอย่างนี้อยู่